Hello, สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ, xin chào, xin chào người Việt Nam nha mọi người ơi. Để mở đèn quên. <laughs> Hôm nay em cũng qua ăn trái táo, hai trái táo nha. Cái này nước suối thôi. Này cà phê. สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะ นี่หนิงมาทานกาแฟนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพน้อง เมื่อกี้ยังหยดติ๋งๆอยู่เลยค่ะ ก็ร้อนนะคะ Cheers nha, cheers cà phê nha mọi người. ขมอ่ะ Đắng nha. Đắng cũng uống mỗi ngày. Nói đắng đắng, ngày nào cũng uống hết cà phê. <laughs> Uống cho có nhiều sức khỏe nè. Cà phê ăn với trái táo lọt không kịp mọi người ơi. Còn trái táo đỏ đỏ này thôi nha, nó cũng ngọt, thịt nó cũng chắc lắm nha. Rồi, thích trái táo xanh xanh. Đây, như vậy cho mọi người thấy trái táo của em. <laughs> Cheers cà phê nha mọi người ơi. Mỗi buổi sáng mình uống cà phê một ngày một ly một cữ là đủ nha mọi người, phụ nữ mình phải không? Ví dụ muốn uống là cho tốt với sức khỏe. Sáng sớm là 9 giờ rưỡi với 11 giờ rưỡi tốt nhất nha mọi người. Sáng đừng có ăn cái gì hết đó, mình chịp cà phê ít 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 đi.
Xong rồi mình tập thể dục nha. Cà phê này là tốt với sức khỏe. Đừng có bỏ đường, đừng có bỏ sữa gì hết, đừng có bỏ đá nha. Cà phê nóng nha, pha phin. Cà phê này nó sẽ dùng đúng cách thì nó sẽ tốt với sức khỏe của mình nha mọi người ơi. Sáng sớm mình dậy á, mình pha uống nha, cách 2 tiếng, 2 tiếng rưỡi. Sau khi mình ngủ dậy, ví dụ bạn ngủ 6 giờ ngủ dậy thì 8 giờ với 8 giờ rưỡi mới uống cà phê được nha mọi người. Wow. <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เมืองไทยนะ ดื่มกาแฟดำๆนะคะ กาแฟดำๆlà cà phê đen đen nha mọi người. Cà phê nó cũng kêu thế giới luôn, cũng là cà phê nha. Cà phê ở bên Thái Lan là cà phê. กาแฟนะคะ กาแฟดำๆค่ะ ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆนะ เราดื่มเพื่อสุขภาพของเรานะคะ อ๋อ ก็คือตอนเช้าๆนะ ดื่มวันละแก้วก็ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ หลังที่เราตื่นนอนประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราตื่น 6 โมงเราก็ดื่ม 8 โมง 8 โมงครึ่งนะคะ ตอนเช้านะคะ ช่วงเวลาที่ดื่มกาแฟที่ดีที่สุดก็คือ 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนะคะ ทุกท่าน ตอนเช้าๆที่ตื่นขึ้นมานะ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งไปชงกาแฟเด็ดขาด เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มันยังกระปี้กระเป๋า มีแรงแข็งแรง ยังมีกระฉับกระเฉงอยู่เลยค่ะ ใช่ไหมคะ ก็คือเขาก็เรียกว่าตัวนั้นนะคะ คอลอซอล ตัวคอลอซอลนั่นคือแปลว่า พลังงานเราก็ยังมีอยู่เยอะ เรายังไม่ง่วงนอน มันยังกระปี้กระเป๋า ยังมีชีวิตชีวา มีแรงเยอะที่จะทำมาหากิน ที่จะพูด ที่จะทำอะไรทุกอย่างใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เราก็ตื่นมาเราก็ทำนู่นทำนี่ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ทุกท่าน เสร็จแล้วก็หลังประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนั้นคอลอซอลก็คือตัวนั้นค่ะ จะหมดไปนะคะ จะตก จะหมดไป ค่อยๆหมดไป ก็คือมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เข้ามาแทนนะคะ อะติโนซินนะคะ อะติโนซินเนี่ยนะคะ ทำให้เรา ตัวนั้นค่ะ เข้ามาแทนก็คือง่วงนอนนะคะ ไม่กระปี้กระเป๋าค่ะ ใช่ไหมคะ เราก็คือไม่มีแรงนะคะ ทำมา ไม่มีแรงที่จะทำมาหากินแล้วนะคะ คือคิดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ คือตอนนั้นร่างกายของเราต้องการคาเฟอีนนะคะ เราก็ดื่มกาแฟเข้าไปเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ ดื่มกาแฟเข้าไปเสร็จแล้วก็ หน้าตาก็จะสดชื่น ตาก็จะโตๆแบบหนิงนะคะ ดื่มเข้าไปเลยค่ะ กินเลยกาแฟนั่นนะ <laughs> กาแฟก็คือดีที่สุดคือเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ต้องใส่นมนะคะ ขมเป็นหวานเป็นลมนะคะ ขมเป็นยานะทุกท่านนะ หนิงไม่ใช่ว่ามาขายกาแฟแล้วนะ คืออยากให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็เราก็จะมี พลังงานบวกบวก energy บวกบวกใช่ไหมคะ <laughs> เราก็จะมีแรงสมองเราก็จะคิดอะไรออกใช่ไหมคะ ก็คือทำมาหากินได้ค่ะ สุขภาพของเราก็แข็งแรงแล้วก็ ออกกำลังกายเลยค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ขอให้เราเริ่มต้นนะคะ ชีวิตเราคือจะเปลี่ยนนะคะ ทุกท่านดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ วันนี้ใช่ไหมคะ เราออกกำลังกายได้ประมาณ1นาทีถึง5นาที วันพรุ่งนี้เราต้องทำดีกว่าเมื่อวานเนี่ยค่ะ ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มไปทีละนิดทีละนิด วันนี้เราออกกำลังกายได้แค่1นาทีอ่ะ พรุ่งนี้เราจะออก2นาทีใช่ไหมคะ ขอให้ออกทุกวันค่ะ ออกกำลังกายเพื่อที่สุขภาพของตัวเราเองนะคะ ทุกท่านนะ กาแฟดีมาก ออกไปเลยกำลังกายนั่นน่ะ มันจะดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ไม่ใช่ว่า เราไม่ออกกำลังกายนะ คือไม่มีใครช่วยเราได้ค่ะ ใช่ไหมคะ นอกจากตัวเราเองค่ะ แอปเปิลอร่อย Ngon rất ngon. Mọi người ơi, sáng sớm nha, em không phải bán cà phê gì hết á, em muốn cho mọi người có nhiều sức khỏe, là luôn luôn vui vẻ hết cả thế giới này nha mọi người. Em phát sáng năng lượng cho mọi người, chúc mọi người buổi sáng á uống cà phê một ngày một cửa thôi. Cà phê á, giờ tốt nhất là 9 giờ rưỡi tới 11 giờ rưỡi nha mọi người. Uống một ly tùy theo mình, uống nhiều uống ít, em thì uống ly nhỏ nhỏ cửa này nè. Mình uống từ từ, mình tập từ từ. Cà phê này mình không bỏ đường, không bỏ đá nha. Cà phê nóng pha phin nha mọi người. Nó sẽ tốt với sức khỏe của mình nha. Chúc mọi người thành công. Có Dạ, xin chào nha mọi người. Chúc mọi người á, buổi sáng sớm này á, người Việt Nam, người thế giới này nha, chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe trước, mà có sức khỏe rồi kiếm được tiền phải không mọi người? Làm ăn phát tài vui vẻ, làm ăn thành công, may mắn trong công việc của mình nha. สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ หนิงกับลูกหนิง แม่แม่หนิงกับน้องหนิงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ